สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ร้าน เอ็น ดี เอ Shop ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำเป็นน้องบาย รีเจ็ค หรือตุ๊กตาบายข้อต่อนั่นเอง เป็นสินค้าที่หลายๆคนเนี่ยอยากให้ร้าน เอ็น ดี เอ Shop นำมาจัดจำหน่ายนะครับ ซึ่งตอนนี้เรานำมาจัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว เป็นสินค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศครับ และพร้อมส่งเนาะอ่ะบอกราคากันก่อนที่เราจะรีวิวทีละตัวกันดีกว่า สำหรับราคาตุ๊กตาบายนะครับ ข้อต่อของร้าน เอ็น ดี เอ Shop เราขายเป็นเซตครับ ในหนึ่งเซตก็จะประกอบด้วย น้องตุ๊กตาบลายข้อต่อหนึ่งตัวนะครับ แล้วเราก็แถมเป็น stand หรือว่าขาตั้งตัวนี้ให้อีกหนึ่งชิ้น แค่นี้ยังไม่พอครับ แถมให้อีกเป็น part มือ แถม part มือของน้องบายสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ ตัวนี้พี่แถมให้ทั้งหมด เก้า คู่ด้วยกันครับ แถมให้ไปฟรีๆเลยนะ ตัวนี้ซื้อแยกแพงมากเลย แสดงว่าในหนึ่งเซตเนี่ยจะได้ตุ๊กตานะครับ ขาตั้งแล้วก็ part มือ เก้า คู่นั่นเอง ในราคาเพียงเซตละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับเด็กๆ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะ เซตละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับสำหรับแบบเบื้องต้นของร้านเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูทีละตัวเลย เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นผมลอนหน้าม้าเนาะ สีผมเนี่ยจะเป็นสีชมพูออกนมนมนิดนึงนะครับ เมคอัพครับเด็กๆ จัดเต็มมาก หน้าสวย เป๊ะ ลืมบอกไปนะเด็กๆ ทุกตัวเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีตาได้ถึงสี่สีเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าสีตาของแต่ละตัวเนี่ยจะแรนดอมให้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เมคอัพสวยมากครับเด็กๆ มีขนตาจริงติดด้วย เห็นไหม เป็น body แบบข้อต่อนะครับ สามารถหักงอได้ตัวนี้ งานน้ำหนักกำลังดีเลยนะ และที่สำคัญทุกตัวผมหนาแบบพระเจ้าช่วยมากครับเด็กๆ ผมหนาสุดๆ ใครชอบตุ๊กตาผมหนาเนี่ยพี่แนะนำเลย น้องบายข้อต่อรุ่นนี้ผมหนาจริงครับ ต่อมาแบบที่สอง จะเป็นผมสีทองครับ แต่จะประกายออกน้ำตาลนิดนึงเนาะ ตัวนี้สวยมาก เมคอัพงามครับตัวนี้ เมคอัพงามมาก ต่อมาครับจะเป็นผมสีออกน้ำตาลนะ ตัวนี้เป็นผมสีน้ำตาล เมคอัพสวยมากเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ ผมสีบลอนด์ครับ บลอนด์ออกเขียวนิดนึง เมคอัพจัดเต็มมาก แก้มอย่างชมพูเลยครับเด็กๆ ตัวนี้จะเป็นผมสีชมพูออกม่วงนะครับ อมม่วงนิดนึงเนาะ หรือพูดง่ายๆก็เป็นสีชมพูอมม่วงครับ เมคอัพสวยมาก ก็จะมีแบบประมาณนี้นะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าเนี่ย มีช่องสองช่องทางให้ติดต่อมาครับ ช่องทางที่หนึ่งจะเป็นทาง ไอ ดี ไลน์ กดเพิ่มเพื่อนในช่อง ไลน์ เสร็จปุ๊บเนี่ย พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ ยู ย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ไปตามช่องทางนี้เลย พี่ให้ดูรูปภาพเนาะ กดเพิ่มเพื่อนหรือว่าค้นหาเพื่อนใน ไลน์ ครับ แล้วกดช่อง ไอ ดี พิมพ์ ไอ ดี ตามนี้เลย at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ ยู เสร็จปุ๊บเนี่ย กดคำว่าค้นหาครับ จะขึ้น ไอ ดี ไลน์ นี้ขึ้นมา เพื่อนๆทักแชทมาสั่งสินค้ากันได้เลยนะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ในแฟนเพจของเราก็จะมีรูปภาพน้องตุ๊กตานะครับ น้องบาย หรือแม้กระทั่งสินค้าบาร์บี้อื่นๆอีกเยอะแยะเลย นี่ตามนี้นะครับ มากดไลค์กดแชร์กันได้เยอะๆเลยเนาะ อย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะครับ จะมีสินค้าอื่นๆที่ทางร้าน เอ็น ดี เอ Shop ลงไว้เนี่ยเพียบเลย รีวิวสินค้าก็มีนะ และเป็นรีวิวจริงๆของทางร้านด้วยนะครับ ส่งจริงส่งไวต้องร้าน เอ็น ดี เอ Shop เท่านั้นครับเด็กๆ ยังไงพี่ฝากไว้ด้วยนะสำหรับตุ๊กตาบลายข้อต่อนะครับนำเข้าจากต่างประเทศพร้อมส่งราคาพิเศษเลยเซ็ตละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ